สวัสดีค่ะ Nicharas Trading นะคะ วันนี้นะคะจะมีวิธีการนะคะ เข้ากลุ่ม ATHENA pa-Trade นะคะ เทรดห้องนี้นะคะมีแต่รวยนะคะง่ายๆเลยค่ะ กับการเข้ากลุ่มนะคะ อย่างแรกเลยนะคะต้องแจ้งมาที่ทางแอดมินนะคะ ก็คือแจ้งขอเข้ากลุ่ม แล้วก็แจ้งเลข MT4 นะคะ หรือ MT5 ที่เปิดกับทาง Hantec Market นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็คลิกที่ลิงก์ค่ะนะคะ แล้วก็เปิดเข้ามาเลยนะคะ เราจะเจอนะคะในส่วนของห้องนะคะอยู่ที่ 2 ห้องนะคะ ห้องแรกเนี่ยนะคะจะเป็นห้องที่สามารถพูดคุยรับซิกได้ตามปกติเลยค่ะ พูดคุยเดากราฟกัน ส่วนห้องที่2นะคะจะเป็นห้องที่รับซิกอย่างเดียวนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบพูดคุยเอาไว้แบบเหมือนกับกลัวคุยไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาไว้รับซิกอย่างเดียวเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็คลิกห้องแรกไปก่อนเลยค่ะ ขอเข้ากลุ่มแรกไปก่อนนะคะ โดยการใส่ชื่อนะคะแล้วก็ตามด้วยเลข MT4 หรือ MT5 นะคะ ของ Hantec นะคะ ทั้ง 2 ครั้งนะคะเราพิมพ์ครั้งแรกแล้วก็กดคัดลอกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มากดวางไว้แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเลือกรูปนะคะ รูปสวยหล่อที่เป็นรูปจริงของเรานะคะ หน้าตาชัดเจนนิดนึงนะคะ ก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราได้ position เราต้องการแล้วนะคะ ก็กดส่งไปเลยค่ะ จากนั้นก็รอแอดพูบจากแอดมินนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเข้ากลุ่มนะคะ เทรดทำกำไรไปกับเรานะคะ กับ ATHENA pa-Trade นะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ LINE @nc142 นะคะ หรือติดต่อผู้แนะนำ